พี่เคนนี่เรามาอยู่บ้านของใครอ่ะ
บ้านของใครก็ไม่รู้ดูสิพี่เคนน่าจะเอาของมาส่งที่เนี่ยแล้วเขาก็ขังเราไว้ในบ้านดูดิเขาตอกประตูออกไม่ได้ด้วยอ่ะ
ดูดิเขาเอาแผ่นไม้มาตอกประตูไม่ให้เราออกอ่ะโอ้ถ้าทางข้างนอกรถจะติดอ่ะเนี่ยดูดิ
โอ้ยแล้วจะออกกันยังไงล่ะเนี่ยอาจีอะไรอ่ะ
โอ้ พี่เคนเห็นก้างปลาเปล่า
ว้ากลางปลายักษ์
โอ้โหนี่มันก้างปลาทูเหรอเนี่ย
โอ้ยใครเขากินไว้สะอาดเชียว
โอ้ก้างปลาทูใหญ่ขนาดนี้แล้วตัวแมวมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยอ๋อพี่เคนเห็นชามยักษ์เปล่าวะ
อุ้ยกำลังหิวน้ำเลย
นั่นนะชามน้องแมวเหมียว
ขอกินด้วยดีกินด้วยดี
พี่เคนน้ำหกอ่ะ
อุ้ยเจ้าแมวตัวนี้นี่ซนยังไงดูดิกินน้ำยังไงเนี่ยหกเป็นเส้นเลย
โอ้ ชามแมวยักษ์โอ้นี่มันชามยักษ์เหรอเนี่ย
กำลังหิวน้ำเลยกินหน่อย
แต่ว่าน้ำหก safe zone กันโอ้นี่มันไก่เหรอไก่มาล่อเหรอ
อันนี้อะไรเนี่ย ไก่กับซอสเหรอเนี่ยอุ้ยน่าชิม
<laughs> นี่มันอาหารเม็ดแมวนี่นะ
เอาเฮ้ย
ฟิสกัสหรือฟิสกี้หรือว่าโยโรคานินกันแน่เนี่ย
เฮ้ยสุดไม่อ้วนด้วยป่ะ
มาเป็นโคลอนเลยดูดิ <laughs> save กันพี่เคนอ๋อฮะนี่มันกระดูกของใครเนี่ย
กระดูกไข่ก็ไม่รู้แต่กินซะไม่เหลือหรอเลยอ่ะ
ก็คือกระดูกวัดดวง
เอาเฮ้ยเดี๋ยวอ้อมอ้าว ตายด้วย
<laughs>
โอ้ไม่
ถ้าลอกกันมันก็จะตายแบบนี้นี่แหละเนี่ยพี่เคนทางด้านขวา
แล้วข้างไหนต่อดีอ่ะ
ขวาแล้วก็ขวาแล้วกันเฮ้ยขวาดีไหมขวาเปล่า
ซ้ายป่ะซ้ายป่ะ
วัดดวงวัดดวงขวาขวา
แม่เสียดายจุงเอาไม่ตุย
ขวาขวา เฮ้ยห้องต่อไปไหมพรมหมอนี่มันไหมพรมของเล่นของแมวเหมียวนี่นะ
อุ้ยเจ้าแมวตัวนี้ซนจุงเบยดูดิเล่นใหญ่เลยอ่ะ
ดูท่าทางกับพี่เคนเขาโดนแมวตะปบ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยโดนแล้ว
เขาโดนแมวจับกินเข้ามาแล้วอ่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในปากของแมวแล้วนะดูสิดูเหมือนกับว่ามันอยู่แถวลิ้นของแมวเหมียวนะอ๋อฮะมีลิ้นไก่ของมันเหรอเนี่ย
โอ้ไม่พวกเราคงไม่รอดละอ้อม
น้ำลายของแมวเหมียว
เราคงจะต้องถูกย่อยกันเป็นอาหารแมวแน่เลย
อ๋อ นี่น้ำย่อยของแมวเหมียวเหรอแสดงว่าลงมาอยู่ในกระเพาะอาหารของแมวเหมียวแล้วเอ้ยดูดิดูน้ำย่อยของมันดิอุ้ย
หูยอย่าเผลอโดนนะอ้อมตัวแตกเป็นเลโก้เลยนะ
นี่มัน ซอสมะเขือเทศเหรอเนี่ย
เออ
มันกินเข้าไปทั้งขวดเลยเหรอ
ตายเลย ว้า
แมวอะไรเนี่ยกินซอสมะเขือเทศเลยเนี่ย
น่าดิ
นี่มายองเนสหรือเปล่าเนี่ยเหลืองๆหรือว่าครีมมัสตาร์ดเนี่ย
แม่กำลังหิวเลยชอบกินเหมือนพี่เคเลยนะไม่ใช่ละ
ไปก่อนไปก่อนพี่เคนนี่เขามาอยู่ในท้องของมันหรือยังเนี่ยดูดิมีแต่น้ำกรดทั้งนั้นเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ยแมวกินคุกกี้เข้าไปด้วย
รู้เลยว่าเมื่อกี้กินอะไรเข้าไปนะ
เอ้ยคุกกี้มันเลื่อนแต่ตัวเราไม่เลื่อนตามคุกกี้นะ
นี่กินกะไม่เคี้ยวเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่มันกระดูกสันหลังของเจ้าแมวเหมียวนี่พี่เคนเจอกระดูกของเจ้าแมวเหมียวแล้ว
ถ้างั้นเรารีบหนีเข้าไปดีกว่าไปเร็วไปเร็ว
ไปกระดูกขึ้นไปก่อนโอ้กระดูกยาวเนี่ยรีบไปห้องถัดไปดีกว่าเนาะยังไง save ก่อนนี่มันลำไส้ของเจ้าแมวเหมียวนี่นะ
อาจีถ้าเราถึงลำไส้แล้วอย่าบอกนะว่าท้องถัดไปมัน
โอ้ลำไส้ใหญ่ ใช่แล้วมันก็คือที่อุนจิของแมวเหมียว
ว้าใครเต็มเลย
โอ้โหเป็นก้อนเลยอย่างกับไส้กรอกเนี่ยไปก่อนแล้ว
โอ้ไม่อย่าเหยียบนะอ้อมยี ไปเร็ว
ออกมาทางรูก้นของแมวเหมียวเหรอ
เออเออเออโอ้ไม่
อ๋อนั่นไงเจ้าแมวเหมียวตัวใหญ่
โอ้โห
แมวเหมียวยักษ์
กลิ่นไม่เบาเลย
แล้วทำไมตัวเราเล็กนิดเดียวแบบเนี้ยดูดิเจ้าแมวเหมียวมันกินก้างปลาด้วยแหละ
โอ้โหตัวตุ้มมุ้ยมากเลยอ้อมดูดิอวบระยะสุดท้าย
อ้วนตุ๊บเลยดูดิมันเอาแปรงสีฟันมาเล่นใหญ่เลยอ่ะ
ต้องพาไปผ่าถุงน้ำดีไหมเนี่ย
เอ้ยถ้าเป็นเยลลี่ในถุงน้ำดีต้องไม่พาออกนะ
โอ้โหตายไม่น่ารอดดูพุงมันดิ
เฮ้ยน้ำหกน้ำหกอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเจ้าแมวเหมียวตรงนี้ซนน่าดูเลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่น้ำหกส้วมแตก
ว้าส้วมตัน
ส้วมแตกอะพี่เคนไขมันระเบิดส้วมเนี่ยเจ้าแมวเหมียวแน่ๆเลย
จะบอกนะว่าเจ้าแมวมันเอาอาหารไปใส่ไว้ในส้วมอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่เคนเจ้าแมวเหมียวมันมาเล่นในห้องส้วมมันมาเล่นในห้องน้ำ
โอ้ไม่สิ้นหวังแล้ว
อันนี้เราปีนทิชชู่ขึ้นมาเนาะ
โอ้โหทิชชู่ไม่เหลือเลย
นี่พี่เคนมาเล่นกระดาษทิชชู่ด้วยแหละแต่ว่านี่อ่างล้างมือมีตุ๊กตายางเป็ดด้วยนะ
โอ้ยน่ารักจุง
ดูดิเจ้าแมวเหมียวเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้นี่แหละ
แต่น้องแมวอยากอาบน้ำนะ
เราไปทางไหนต่อดีอ่ะนี่มันสายไฟเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงสายไฟแล้วเราจะโดนไฟดูดไหม
รูปลั๊กไฟพี่เคนเข้าทางรูปลั๊กไฟตัวละเล็กพ่อ
โอ้ยไฟดูดนะอ้อม
เฮ้ยระวังน็อตนะน็อตพวกนี้โดนไม่ได้เลยนะนี่สายไฟระวังโดนสายไฟไฟจะดูดไฟจะช็อตเอานะ
อ๋อ ดูดิเจ้าแมวมาทำระบบไฟพังหมดแล้วดูดิ
โอ้นี่แผงวงจรไฟฟ้าเหรอเนี่ย
โอ้ไฟไม่ดูดตายเลยไงเนี่ย
นี่เรากลายเป็นหนูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตัวเล็กเท่าหนูเลยอะ
ระวังนะ
อย่าบอกนะว่าจะเจอหนูอ่ะเฮ้ยเราออกมาจากปลั๊กไฟอีกฝั่งหนึ่งแล้วพี่เคนเฮ้ยเจ้าแมวเหมียวไม่เห็นเราไปเร็ว
ไต่ไปเร็วไต่ไปเร็ว
เจ้าแมวเหมียวไม่ทันสังเกตเรา
นี่มันไม่ใช่ impossible ให้ชัดเลย
ไต่สายไฟได้คิดดูดิ save ก่อนเอ้ยพี่เคนเขาเจอดินสอแล้วนี่ดินสอ
ไม่แน่นะทางออกอาจจะอยู่ทางนู้นก็ได้โอ้โหอะไรมันจะรกขนาดนี้เนี่ยโต๊ะใครเนี่ย
กระโดดข้ามเดี๋ยวสะดุดล้ม นี่พี่เคน save ก่อน
รีบหนีจากเจ้าแมวบ้าแล้วอ้อมเดี๋ยวโดนมันกินเข้าไปอีกนะ
เฮ้ยระวัง ระวังเข็มหมุดนะโอ้ยแหลมมากๆเลยอ่ะ
โอ้ยดูดิเพื่อนโดนตามตายเลยอะ
เพื่อนยังโดนตำเลยนะตำนานหรือเปล่าเนี่ยหาแล้วไต่สายไฟมาก่อน
ทำจนละเอียดเลยนะเฮ้ยนั่นมันจอยเกม
เฮ้ย
Xbox นี่นะอุ้ยอยากเล่นจุง
เอ้ยอย่าไม่ใช่เวลาเล่นพี่เคน
โอ้ยขอแม่เล่นก่อนไม่ได้หรอ
ไอ้มดขึ้น
ยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ
น้ำส้มแฟนต้าหกมดขึ้นใหญ่เลยระวังมดกัดนะ
โอ้ไม่ โอ้ยโดนกัดที่ถึงตายเลยดูดิตัวเท่าเราเลยอ่ะ
เฮ้ยระวังมดกัดพี่เคนอุ้ยมดอย่างดุอ่ะ
แหมเขาเดินเป็นระเบียบจุง
เขาบอกให้กระโดดเข้ามาตามลูกศรนี้เฮ้ยกระโดดลงมาแล้วอ่ะเฮ้ยนี่มันรูห้องของหนูนี่มีชีสด้วยเจ้าหนูน้อยขอหลบไปนะ
หาพักพวกบัดดีเป็นไงบ้างโอ้ยตัวเท่ากันเลย
อ๋อนี่ที่บ้านของฉันมีทางออกนี่นะแต่ว่าเป็นประตูวัดใจนะ
อุ้ยแต่ดวงอ้อมไม่ดีเนี่ยจะตายไหมเนี่ย
อ๋อประตูวัดใจเหรอ ได้อยู่แล้ววัดใจออกมาแล้วล่ะเฮ้ย
ว้ามันรออยู่แล้วโอ้โห
เจ้าแมวเหมียว มาเล่นอาหารเม็ดอีกแล้ว
มันรู้ว่าเราจะออกมาทางนี้หรือไงเนี่ย
เฮ้ยมันอาละวาดใหญ่เลยมันทำอาหารเม็ดหกอ่ะเอ้ยหนอนใบชาเขียว
เอาเฮ้ยมาไงเนี่ย
หนอนยักษ์
พวกนายหนีไป
เฮ้ยเฮ้ยหนอนจะชน
พวกนายหนีไปเดี๋ยวโดนแมวกินหรอก
เฮ้ยทำไมแถวนี้ไม่มีหนอนใบชาเขียวด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิแปลกจุง
มันมาจากไหนเนี่ยนั่นไงเจ้าหนูอยู่ตรงนั้น
ว้าแต่มันคนละไซส์กับเมื่อกี้นะอ้าวเขาจะกินเราเข้าไปไหมอ่ะ
นี่มันอ่างล้างจานนี่นะพี่เคน
โอ้โหดูตัวดิตัวยังใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เจ้าหนูก็ไม่ได้ทำร้ายแล้วนะโอ้ดูดิซ่อมอันเบ้อเร่อเลยอ่ะโอ้หน้าทิ่มมากเลย
อันนี้อาจจะเป็นพ่อมันก็ได้นะดูดิ
ไม่ใช่หรอกนะเขามากินชีสแต่ว่าหางของเขาอะปัดมาโดนเราได้นะ
โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง
กระโดดข้ามหางของหนูกันโอ้เป็นหนูที่หางยาวมากเลยเอ้ยมีคนทอดแฮมเบอร์เกอร์ไว้
โอ้โห ว้าวน่ากินจุง
ไปยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย
กินด้วย
ไปยังไงอะรอมันแบบจังหวะลอยขึ้นไปเหรอ
เอ้ยอ้อมพี่เคนยอมตายตรงนี้แหละ <laughs> ขอกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนตายได้ไหม
ไม่ใช่แคปปี้เครป <laughs> ไปก่อนแล้วตะหลิวตะหลิวปีนขึ้นมามันตะหลิวกันนะ
อุ้ยน่ากินจุงเสียดายอ่ะ
ตะหลิวยักษ์ด้วยล่ะเฮ้ยนี่มันน้ำอะไรหกอะสีม่วงๆอะพี่เคน
โอ้ยอย่าบอกนะทำแฟนต้าน้ำม่วงหกด้วยเนี่ย
เฮ้ยเขาว่าไม่ใช่อ่ะเขาว่ามันต้องเป็นแยมอ่ะแยมรสบลูเบอร์รี่เปล่าอ่ะ
โอ้โหถ้าหกขนาดนี้เจ๊งนะ
หรือมันคือสีทาบ้านพี่เคน
เจ้าแมวตัวนี้นี่ซนจุงเบย
<laughs> นี่พี่เคนกระป๋องเครื่องปรุงหรือเจ้าแมวแมวซี่มันกำลังแบบอาละวาดกับอาหารเม็ดของมันอยู่เลยอ่ะมันไม่สนใจเราเลยอ่ะ
จังหวะนี้แหละ มันยังไม่เห็นเราอ้ำไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยไกลปะเนี่ยทางแกยังอีกไกลโขกระโดดข้ามมาก่อน
เอาเฮ้ยถังขยะดิอ้ำระวังว้าถังขยะ
เอ้ยเขาบอกให้กระโดดลงมาในถังขยะเหรอ
แล้วเราก็ถูกเอามาทิ้งข้างนอก
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะโดดลงมาในถังขยะจะได้รอดออกมาจากข้างนอกอ่ะ
โอ้ไม่พี่เคนกลายเป็นขยะโดยสมบูรณ์แล้ว
รถติดรถติดระวังรถชนค่อยๆข้ามถนนนะ
เดี๋ยวนายขอข้ามกันโอ้โห
ทำไมเมืองนี้รถเขาวิ่งแบบนี้กันก็ไม่รู้
ขับกันไม่สนใจคนเดินเลยว้าช่วยหน่อยครับโอ้โห
เขาขับสองเลนกันเลยเหรอ
โอ้แล้วทำไมต้องเดินหน้าถอยหลังเนี่ยจะถึงเลยวันนี้
รถอะไรเนี่ยขับสองเลนเลยเนี่ย
นี่ไงตกน้ำเลยสนน้ำหน้า
นี่มันน้ำท่วมเมืองนี่นะพี่เคน
โอ้โหแล้วดูดิที่ดับเพลิงน้ำทะลักมาหมดแล้วอ่ะ
โอ้ ก๊อกแตกแต่ว่าเรารอดแล้ว
อาจือเอาถึงแล้วเหรอ
<laughs> นี่เขามีหมวกให้เราใส่สวยๆด้วยนะพี่เคนหมวกน้ำแข็งดิหมวกน้ำแข็งสวยนะ
โอ้ว้าวสุดยอดมงกุฎน้ำแข็ง
ใส่มันทุกอันนี่แหละ <laughs> ไม่ติดแล้วติดแค่นี้เอ้ยเปลี่ยนสีผิวได้ด้วยนะ
นี่มาเปลี่ยนสีกันดีกว่านี่เครื่องอบผิวอบเป็นสีฟ้า
โอ้โห
ไม่รู้อบสภาพไหนนะ
เอาสีแดงก็ได้
<laughs> โอ้โหร้ายจุงเลยสี
<laughs> ก็โอเคจ้ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่แมปที่2กันต่อเลยเนาะในห้อง Backroom เขามีตัวละคร skin ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกแล้วค่ะ
จริงดิมีทั้งหมดตั้ง5ตัวเลยนะจะบอกให้
เป็นพวก ABC อะเนาะถ้าทางจะมีถึง Z กันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหสบายแฮอะไรอย่างนี้
มาเร็วตามมาเลยระวังโลกเพแบนนะ
เก็บก็ไปอีกยาวๆเลยนะ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะยาวถึงไหนนะแต่ว่าในห้อง Backroom เนี่ยมันก็น่าเก็บอะนะมันน่ารักทุกตัวเลยอะ
ไปท่อน้ำมันก่อนดีกว่า
ไปที่ห้องระบายท่อน้ำกันก่อน
ต้องมีอะไรแอบซ่อนของเก่งๆไว้อีกแน่เลยพี่เคนว่านะ
เฮ้ยค่อยๆเปิดประตูไปนะนี่พี่เคนทางนี้ห้องนี้ห้อง The Draw ไปห้อง The Draw กันก่อนแล้วกันเนาะถ้าเข้าเปิดประตูนะพี่เคน
โอ้ยระวังโอ้โหตกน้ำเลยว้าไปแล้ว
ไอ้เจ้าผี The Draw มันมารออยู่แล้ว
มันรอกินพวกเราอยู่แล้วเนี่ย
เวอร์ชันดินน้ำมันด้วยนะทางนี้ทางนี้เขารู้ทางเดี๋ยวประตูเข้าไปก่อนนี่ช่องแอร์นี่มีโล่ใหม่อันนี้
เฮ้ยอยู่ข้างในนี่เองเฉวบ
ค่อยๆกระโดด นี่เก็บได้แล้วเอ้ยปลดล็อกเป็นตัว C เหรอแม้แต่ ABC เนี่ยยังติดเชื้อโดนเจ้าพวกกริดครอบงำเลยเหรอเนี่ย
มีฟันเนี่ยเฮ้ยอ้าวมันเป็นตัว C ที่ไหนเล่ามันไม่ใช่ตัว C เพราะว่ามันคือตัว O
มันคือตัว O
<laughs> รวมล่าง
รวมล่างรวมล่างเป็นตัว O หรือว่าเลขศูนย์
นี่ถ้ายาวๆหน่อยก็เป็นศูนย์แนวนอนนะ
เอ้ยเดี๋ยวมันแบบว่าเหมือนแคปซูลแบบนั้นนั่นล่ะ
ถ้ามีสองคนจะกลายเป็น infinity เลยนะเนี่ย
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ระวังพื้นสีดำด้วย
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอันตราย
กลับร่างเดิมกันนะไม่ค่อยปลอดภัย
<laughs> จะเอาไหวไหมเนี่ย
กะจังหวะกระโดดไม่ถูกเลย
อุ้ยเสียวอุ้ย
โอ้ยนี่ไงเก็บ skin มันอีกแล้วเป็นตัว B
หาตัวบีเหรอ
ใช่ตัว B มีแขนกับขาด้วยเอาดิลองกลายร่างดูดินี่เป็นตัว B นี่ BB หรือว่า boy band เอ้ยเดี๋ยวมันต้องหันอีกข้างนึง
หรือเป็นบีบีทาผิวก็ได้นะ
นี่ BB กันแดดใช่เปล่า
ผิวได้เนียนๆใช่ไหมเนี่ย
หรือ BB รองพื้น
<laughs> ไปดีกว่าตลกบริโภคแล้ว
มานี่มานี่ทางนี้ค่อยๆเดินมานะอู้ดูดิรู้สึกว่าไม่มีไส้ด้วยนะเนี่ยเห็นป้าตัว B เนี่ยโปร่งมากเลยอ่ะ
ผอมเพรียวแบบไม่ต้องออกกำลังกายเลยนะเนี่ยดีจุง
เราจะไปหาอักษรตัวอื่นกันต่อเนาะนี่ห้องนี้เขารู้ทางอีกแล้วทางนี้ทางนี้เขามีโพยเขามีโพย
ไปที่ห้องเดิมเลยนะแต่คราวนี้เราจะไปทางซ้าย
ใช่คราวนี้เราจะไปห้องเดิมนะเดี๋ยวประตูก่อนไม่ใช่ห้องเดือดร้อนนะไปห้องเก่ากันเนาะ
อาจจะมีอะไรเจ๋งๆซ่อนอีกก็ได้นะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละมาเร็วมาเร็วกลับร่างเดิมก่อนเดี๋ยวมันจะบั๊กออกนอกแมปนะมันทะลุแมปได้อีกแล้วอ่ะเอาเปิดประตูก่อน
Open Sesame
ตามมาเลยตามมาเลยมีทางนี้พี่เคน
อ้าวอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้แหละระวังตกลงไปเนาะนี่สามทหาร
ดีจุง ชีวิตดีดี อ้าวเฮ้ยสามทหารเสือก็มา
นี่ของเล่นของสามทหารเอ้ยมันเดินมาเป็นแผงเลยอ่ะเอ้ยเวอร์ชันนี้เป็นแผงดินน้ำมัน
ตั้งแถวตั้งแถวตั้งแถว
เฮ้ยดูดิตรงกลางอ่ะเป็นหน่วยแพทย์ด้วยนะหน่วยพยาบาลหน่วยแพทย์นี่แล้วอีกสองตัวถือปืนอะไรอ่ะ
ปืนไรเฟิลกับปืน sniper หรือเปล่า
อ๋อยังโหดอ่ะดูดิมาเป็นแผงเนี่ย
ดูไม่ออกเหมือนกันเนี่ยเหมือนดินน้ำมันเลย
นี่ต่อแถวหน้ากระดานตอนลึกนี่ไปเร็วไปแบบนี้เลยไถกำแพงไปเลย
นี่เดินไม่ห่วงเพื่อนข้างๆเลยเนี่ย
กดปุ่มกันนะ
เอาเพื่อนไถไปตลอดทาง
นี่เข้าห้องนี้บ้างดีกว่า
เฮ้ยอ้าวลองเพื่อนล่วงเดียว ไปเนี่ย
นี่ไง หิ้วเพื่อนไปด้วยเห็นป่ะ
โอ้โหหิ้วไปด้วยเลย
เพื่อนเดินลอยพื้นได้คิดดูดิ
นี่พลังอย่างจะต้องสเตทเลยป่ะเนี่ย
ต้องกลับร่างเดิมกันนะเพราะว่าต้องเก็บค้อนเนาะเราเก็บค้อนตรงนี้ก่อนนะได้ค้อนแล้วพี่เคนไปเลย
เอาไปทุบหัวใครอ่ะ
ไม่ได้ทุบหัวใครไปทุบประตูทางนี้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 ต้องลอดช่องตรงนี้นะทางลัดทางลัดมาเร็วมาเร็วเฮ้ยกดซีกันกดซีกัน
ฮึบฮึบเฮ้ยทำไมไม่เข้าเฮ้ยอ้าวเฮ้ยติด
นี่นี่นี่มุดมาเลยมุดมาเลย
มาช่วยด้วยติดครับ
เพื่อนก็มาเห็นเปล่านี่ทุบกำแพงไม้ก่อนนี่แล้วก็มุดอีกรอบนึง ระวังนะเจ้ากรีนอยู่ในนี้ นี่ที่ห้องของเจ้ากรีนเนี่ย มันจะมีนี่เลยเจ้าเรดที่ปลดล็อกตัวใหม่เพราะนี่มันก็คือการผสมผสานระหว่างตัวของเจ้าเรดกับแขนของเจ้าสีส้ม แล้วก็มีเจ้ากรีนด้วย
โอ้ว้าวสุดยอดตัวเดียวครบเลยนะเนี่ย
ข้างหลังก็จะเป็นแขนของเจ้าบลูด้วยนะ
เสียดายขัดเจ้าม่วงนะ
นี่มัน mutant ชัดๆเลยเนี่ยดูดิ <laughs> เฮ้ยดูดิแขนคนละสีเลยอ่ะ มีงอกมาตั้งหลายสีนะเจ้า
โอ้ยังหล่อ
Rainbow Friends นี่เป็นได้ทุกตัวเลยเนี่ยไปเลยพี่เคนเราไปหาตัวอื่นกันต่อดีกว่า ยังไม่หมดนะ มาหยิบกุญแจสีเขียวตรงนี้กันนะ ได้กุญแจสีเขียวมาละ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะไปเข้าห้องของเจ้า Backroom อ่ะ
นี่ไงทางนี้ไขกุญแจก่อนห้องนี้นี่แหละระวังนะมันวิ่งเร็วฮึบ
โอ้โหยไม่เจอเราตั้งนาน มาแล้ว
หลบกันเฮ้ยใส่ของหลบกันนี่
เกือบไป
skin อยู่ตรงนี้ ได้แล้วเนี่ยตัว A เหรอ พี่เคนตัว A สีแดง <laughs> โอ้ขาของเจ้าตัวเองมันเดินได้
เฮ้ยเป็นตัวเองจริงด้วย งี้ต้องรวมร่าง
A A พอมารวมร่างเป็นตัว M <laughs> เป็นตัว
ใช่เลยเป็นตัว M
M ดิ
นี่เลยต่อกัน
นี่ M McDonald
โอ้หิวเลยสั่งบิ๊กแม็กกินดีกว่า
อ๋อดูปากดิ ปากหยักมากเลยอะ <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น Roblox ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ Roblox แบบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Roblox กันต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปอีกแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย